รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่ได้รับความนิยมสูงโดยเฉพาะในเส้นทางการจราจรติดขัดและอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นั้นก็ยังคงมีสถิติสูงสุดเช่นเดิมนะคะโดยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ถึงร้อยละแปดสิบที่ล้วนไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะแล้วก็มักจะมีการซ้อนท้ายเกินกว่าหนึ่งคน ทั้งนี้มีผลการวิจัยพบว่าการสวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่รถจักรยานยนต์จะสามารถช่วยลดความรุนแรงจากการบาดเจ็บบริเวณศีรษะได้มากและยังลดความเสี่ยงเสียชีวิตได้ถึงร้อยละสามสิบเก้า การขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ปลอดภัยต้องไม่ขับเร็วไม่บรรทุกน้ำหนักเกินและห้ามซ้อนท้ายเกินกว่าหนึ่งคนเพราะรถอาจเสียการทรงตัวโดยเฉพาะการขับผ่านบริเวณทางแยกหรือออกจากซอยนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ากว่าร้อยละเจ็ดสิบของอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เกิดบริเวณทางแยก ที่สำคัญผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่มักละเลยการมองกระจกสองข้างและมักลืมให้สัญญาณไฟซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุโดยง่ายนะคะ